พี่น้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันในสุสานไก่ ที่พี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ เขาได้มีการมาบนบานกันที่วัดไอ้ไข่เจดีย์ อำเภอสิชล นครศรีธรรมราช แล้วก็พอบนบานสมหวังใช่ไหมคะ เขาก็มีการซื้อไก่มาถวายกันที่วัดไอ้ไข่ หลายคนก็คงจะเห็นรูปปั้นไก่ชนนะคะ ลอดทางเข้าวัดไอ้ไข่เจดีย์ที่สิชล ที่นี่ค่ะ ทางวัดนี่ค่ะ เขาก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายไก่ที่ว่าชาวบ้านนี่ค่ะ เอากันมาแก้บน เพราะว่ามันไม่มีที่ไว้ เติ้นนึกออกไหมคะ คนมาวันๆ มากมายราซาหมด มันไม่มีที่ไว้ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยต้องพากันมาไว้ในสถานที่ที่ทางวัดนี่ค่ะ ต้องซื้อที่ดิน เพื่อที่จะเก็บไก่แก้บนและก็สิ่งของแก้บนของไอ้ไข่ปันนี้แหละค่ะ นี่ก็หลายรายอยู่นะคะนะ หลายรายมากค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอีเพียงพอหรือไม่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ป้าจอยก็พามาแลกันนะคะ นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ เพิ่งรู้กันค่ะ ว่ามีการเก็บเอากันมาไว้ที่ตรงนี้กันนะคะนะ ก็เห็นแต่ไก่ที่มีการนำมาแก้บนไอ้ไข่กันตั้งเพค่ะ วัดเจดีย์ อำเภอสิชลค่ะพี่น้องค่ะ ขอได้ไหว้รับค่ะสิ่งดีๆ ที่พึ่งทางใจของคนนคร แล้วก็คนไทย แล้วก็คนต่างชาติกันค่ะพี่น้องค่ะ